อันวิชาญยุทธ โปธาติ๊บครับ จากเชียงใหม่จอมทองครับ
ชื่ออะไรนะ
เป้าหมาย อันครับ วิชาญยุทธครับ
หืม
อันวิชาญยุทธครับ ชื่ออันครับ
หืม
อันครับ
ฮะ
อันครับ เสียงหายแล้ว
ถ้าอ่านดูภาษากายผม คุณจะรู้ว่าผมได้ยินตั้งแต่ครั้งแรก แต่ทำไมผมจึงหืมหืมเพราะ
เลยครับชื่ออันวิชาญยุทธครับ
ทำไมผมถึงให้คุณพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะ
ให้เป็นจังหวะหรือเปล่าครับ
เพราะตกลงเมื่อกี้ตอบหรือถาม เพราะอะไร
ถาม
ผมถามอ่านว่าเพราะอะไร
พูดเสียงเบาหรือเปล่าครับ
เพราะอ่านเป็นคนมีศักยภาพสูงมาก มีความเป็นผู้นำในตัว สามารถโน้มน้าวคนในห้องประชุมให้คล้อยตามได้ตลอดเวลาในการเป็นพิธีกร แต่เสียงไม่ชัดเจน อันต้องมีความสามารถในการปรับตัวเองให้เข้ากับทุกๆคนได้ มีความสามารถแต่ต้องรู้จักดูว่าคนในห้องประชุมต้องการอะไร ไม่ใช่อันต้องการอะไร แต่อันสังเกตไหม เป็นพิธีกรปั๊บอันดำเนินรายการตามที่อันเตรียมมา แต่อันลืมไปว่าคนในห้องต้องการอะไร ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง ทำไมผมต้องร้องเพลง คนตัดฟืน ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ทำไมผมต้องร้องเพลงคนสุดท้าย ทั้งๆที่ผมชอบ ลอยลูกอินยา ฟ้าในลาแหล่งให้คนชม งามสม รู้ไหมพวกเจนวายกลับไปนอนหมด แต่ผมต้องร้อง บางละจันบางละจันบางละจันเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อปรับตัวกับส่วนรวมที่ชอบครับ
ถูกต้อง โอ้เอ๋ยแม่นางนกขมิ้น เจนวายบอกมันเพลงชาติไหนวะ เจ้ามาทิ้งถิ่นบินไปอยู่ไหนเราเอ๋ย เสียงสีเสียงลาทักทำนายว่า ใบที่เก่านั่นนะชีวิตเกิดมาเหมือนฟ้ามืดมนแล้วกูจะเกิดมาทำอะไรวะ นั่นคือเพลงที่ผมชอบ แต่เมื่อผมตัดสินใจที่จะสำเร็จ ผมเลิกร้องเพลงที่ผมชอบหมด แต่ผมเลือกร้องเพลงที่มีความหมายกับคนทุกคนหมด อันมีความสามารถ แต่ถ้าอันสร้างทีมไม่ได้ ไม่มีความหมาย ดังนั้นเราต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น เขาเรียกว่า inside out แปลว่าปรับตัวเองออกไปหาภายนอก ไม่ใช่ภายนอกปรับมาหาตัวเรา อันจำไว้ โอเค แล้วสิ่งที่อันจะพูดคืออะไร
เป้าหมายผมคือ ก่อนสิ้นปีนี้จะต้องมี New Coach ทั้งหมด หกสิบ New Coach ครับ และภายใน เจ็ด ปีจะต้องมีรายได้ สองล้านบาทแน่นอนครับ
ทีนี้ถามอัน หกสิบโค้ชมาจากไหน
จาก ตัวแทนที่เรา recruit มาครับ และส่งสอบทุกๆรอบของการส่งของ
หก หกสิบโค้ชเกิดขึ้นไม่ได้หรอกถ้าใช้คำว่า recruit ถ้าจะทำงานเป็นทีมอย่าใช้ภาษาเทคนิค
ชวนครับ
ไม่ใช่ชวน หกสิบโค้ชเกิดจากพวกเราทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ พวกเรา พอฟืนหมด น้ำเดือด พอฟืนหมด ทีมตลอดเวลา อัน ช่วยหาคนดีๆอย่างอัน มาร่วมทีมเราหน่อย
ครับ
อัน อันได้โอกาสจากใคร
พี่อ้อมครับ
แล้วอ้อมได้โอกาสจากใคร
แอลครับ
ถ้าไม่มีคนเหล่านี้ให้โอกาส จะมีอันกับอ้อมไหม
ไม่มีครับ
ดังนั้นเมื่อเราได้โอกาสแล้วเราควรแบ่งปันโอกาสให้คนอื่นไหม
แบ่งครับ
เขาไม่เรียกว่า recruit เขาไม่เรียกว่า recruit แต่เขาเรียกว่าการแบ่งปันโอกาสให้กับคนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ชัดไหม
ชัดครับ
จำไว้
ครับ
หกสิบคนต้องมาจากหกร้อยคน จำข้อนี้ไว้
ครับ
เขียนผังเลยต้องหาคนหกร้อยคนมาฟัง แล้วจะเจอคนหกสิบคนที่เหมือนกัน
ครับ
ทุกอย่างยังต้องกลับไปที่ไหน สถิติ หรือไม่งั้นอันก็ต้องเดินไปตามตลาด แล้วไปชี้เลย ผมต้องการคุณ มาพัฒนามาร่วมทีมกับผม ผมเชื่อว่าผมทำให้คุณประสบความ
สำเร็จ
โอเคไหม
โอเคครับ
ตกลงรีครูทหรือให้โอกาส
ให้โอกาสครับ
ตกลง เวลาดำเนินรายการ ทำเพื่อทุกคนหรือทำเพื่อสิ่งที่อันเตรียมมา
ทำเพื่อทุกคนครับ
เวลาอยู่ในที่ประชุมเป็นพิธีกร ควรฟังเสียงแห่งหัวใจคนอื่นหรือฟังเสียงแห่งหัวใจตัวเอง
เสียงใจของคนอื่นครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เพลงอะไรนะเมื่อวานเนี่ย เพลงแรกที่ทุกคนเล่นน่ะ
อารัมซ้ำๆครับ
กะลำซ้ำซ้ำ
อะรัมซ้ำๆครับ
อารำซ้ำซ้ำ แต่ถ้าเป็นเพลงคนบ้านเดียวกันทุกคนร้องได้ไหม
ได้
เขาก็จะร่วมมือกับเรา มาทำไมอายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาทุกคนร่วมกับเราไหม
ร่วมครับ
หัวใจแรกเบอร์โทร เขาจะร่วมกับเราไหม
ร่วมครับ
บางครั้งคนที่เขาไม่ร่วมกับเราเพราะเรา เปิดเพลงที่เราอยากฟังแต่คนอื่นเขาไม่อยากฟัง ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ดังนั้นเวลาทำกิจกรรมพวกเหล่านี้เนี่ยผมจะบอกคนเปิดเพลงเสมอว่า จงเปิดเพลงที่คนอื่นอยากฟังไม่ใช่เราอยากฟังแล้วคนอื่นจะร่วมกับเรา โอเค
ครับ